สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องธนาคารและการกู้ยืมนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นะคะนักเรียนค่ะภาพนี้นะคะก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธนาคารกลางนะคะ จะเป็นสถาบันการเงินที่สำคัญของประเทศ มีบทบาทหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพทางการเงินนะคะ แล้วก็ดูแลระบบการเงินให้มั่นคงและก็ก้าวหน้านะคะ นี่คือธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ บทบาทหน้าที่เหมือนที่ครูบอกไปนะคะ เมื่อกี้ก็คือรักษาเสถียรภาพทางการเงินนะคะ แล้วก็ควบคุมและดูแลสถาบันการเงินนะคะ แล้วก็คอยเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายทางเศรษฐกิจให้รัฐบาลด้วย แล้วก็4นะคะทำหน้าที่ในการจัดพิมพ์นะคะ และก็ออกใช้ธนบัตรที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนะคะ2ธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็จะเป็นสถาบันการเงินที่มีความสำคัญ โดยธนาคารพาณิชย์เขาจะมีบทบาทหน้าที่ในการรับฝากเงินนะคะ ให้กู้ยืมและก็ให้บริการอื่นๆนะคะ เช่น การโอนเงินนะคะ แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศต่างๆ รับชำระค่าสินค้าและบริการด้วยนะคะ ธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็มีธนาคารที่เอารูปมาให้ดูข้างต้นนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันอยู่บ้างใช่ไหมลูก ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกร ธนาคารไทยพาณิชย์เหล่านี้นะคะ ภาพทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างของธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะ ทีนี้มาดูประเภท ดูต่อไปนะคะ บทบาทหน้าที่ของธนาคารไทยพาณิชย์ก็คือที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้นะคะ รับฝากเงินให้กู้ยืมเงิน แล้วก็บริการอื่นๆ เช่นการโอนเงินนะคะ การชำระค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบทบาทของธนาคารพาณิชย์นะคะ ทีนี้ก็จะมีนะคะ ธนาคารวัตถุประสงค์พิเศษนะคะ ก็จะมีธนาคารวัตถุประสงค์พิเศษคืออะไรนะคะ ธนาคารวัตถุประสงค์พิเศษก็จะเป็นธนาคารที่ตั้งขึ้นมานะคะ เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์เฉพาะอย่างนะคะ เฉพาะอย่างได้แก่ธนาคารเหล่านี้เลยนะคะ เช่น ธนาคารออมสินธนาคารออมสินนะคะ เคยได้ยินไหมลูกนักเรียนหลายๆคนก็อาจจะมีบัญชีเงินฝากของธนาคารออมสินอยู่ใช่ไหมลูก ธนาคารออมสินนะคะ ก็จะเป็นธนาคารของรัฐ ซึ่งระดมเงินฝากจากใครจากประชาชนนะคะ จากประชาชนทั่วไปแล้วก็ปล่อยสินเชื่อเงินกู้เนี่ยให้กับประชาชนนะคะ และก็เป็นแหล่งเงินกู้ภายในประเทศของรัฐบาลนะคะ ต่อไปนะคะ ธนาคารนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะเป็นธนาคารของรัฐ จะเป็นธนาคารของรัฐเหมือนกันนะคะ ซึ่งระดมเงินฝากและก็ปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกรนะคะ เพื่อนำเงินไปลงทุนในภาคการเกษตรต่างๆนะคะ ต่อไปธนาคารนี้ก็คือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะจะเป็นธนาคารของรัฐที่ทำธุรกรรมทางการเงินแก่คนไทยนะคะคนไทยชาวมุสลิมนะคะแล้วก็ลูกค้าทั่วไปก็ได้นะคะตามหลักความเชื่อของศาสนาอิสลามนะคะ ธนาคารต่อไปนะคะตัวอักษรย่อธอส.นะคะธนาคารนี้ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะจะเป็นธนาคารที่จัดตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่ในการช่วยเหลือทางการเงินให้กับประชาชนนะคะให้กับประชาชนให้มีที่อยู่อาศัยนะคะโดยให้ประชาชนสามารถที่จะกู้เงินนะคะเพื่อที่จะไปสร้างบ้านนะคะไปจัดสรรที่ดินและก็อาคารให้กับประชาชนในการเช่าซื้อนะคะก็คือถ้าใครอยากมีบ้านนะคะอยากมีที่ดินมีที่ดินแล้วอยากสร้างบ้านนะคะก็สามารถไปติดต่อที่ธนาคารนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะนักเรียนคะเป็นธนาคารที่จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมเงินทุนนะคะสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกและก็นำเข้าสินค้านะคะและก็เป็นแหล่งเงินกู้ให้กับธุรกิจการค้าระหว่างประเทศด้วยนะคะนี่คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะ ต่อไปนะคะธนาคารสุดท้ายนะคะก็คือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางนะคะและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะเป็นธนาคารที่จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมเงินทุนนะคะพวกสินเชื่อแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะเพื่อพัฒนาธุรกิจที่เป็นธุรกิจวิสาหกิจขนาดกลางนะคะและก็ขนาดย่อมหรือที่เรียกว่าธุรกิจ SME ในประเทศไทยนะคะ นี่คือธนาคารวัตถุประสงค์พิเศษนะคะ ทีนี้มาดูนะคะหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารนะคะพูดถึงธนาคารทุกคนก็ต้องนึกออกว่าจะต้องเกี่ยวกับเงินนะคะการฝากเงินการให้กู้ยืมเงินนะคะแล้วก็การให้บริการอื่นๆนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการฝากเงินกันก่อนนะคะการฝากเงินนะคะก็คือการที่เรานำเงินของเรานะคะไปฝากไว้กับธนาคาร เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเก็บออมไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะหรือว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะเราไม่อยากมีเงินอยู่ที่บ้านเยอะๆนะคะก็เอาไปฝากไว้ที่ธนาคารนะคะไปฝากไว้เราก็ย่อมที่จะหวังผลตอบแทนใช่ไหมลูกในรูปของดอกเบี้ยนะคะก็คือในการฝากเงินนั้นผู้ฝากก็จะต้องไปเปิดบัญชีกับธนาคารนะคะซึ่งทางธนาคารก็จะให้สมุดประจำตัวผู้ฝากเงินนะคะหรือว่าสมุดคู่บัญชีนะคะเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของยอดเงินนะคะนี่คือการฝากเงินนะคะคือสรุปง่ายๆคือนำเงินที่เรามีนะคะไปฝากไว้ที่ธนาคารเป็นการเก็บรักษาเงินของเราให้ปลอดภัยนะคะถ้าเรามีเงินเป็น 20-30 ล้านนะคะเราเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยไม่ปลอดภัยแน่นอนเลยนะคะถ้าคนอื่นเขารู้เนี่ยว่าเราเก็บเงินเยอะขนาดนั้นแน่นอนนะคะมันก็จะไม่ปลอดภัยต่อทรัพย์สินของเราฉะนั้นเราเอาเงินส่วนนี้นะคะไปฝากไว้ที่ธนาคารจะดีกว่านะคะแถมเรายังได้ดอกเบี้ยขึ้นมาด้วยนะคะ สำหรับประเภทบัญชีเงินฝากมีอะไรบ้างนะคะประเภทบัญชีเงินฝาก เด็กๆคะนักเรียนมีบัญชีเงินฝากกันเกือบทุกคนอยู่แล้วนะคะลองสำรวจดูซิว่าหนูมีบัญชีเงินฝากนะคะเป็นบัญชีเงินฝากประเภทไหนนะคะมีอยู่3ประเภทนะคะก็คือ1เงินฝากออมทรัพย์นะคะเงินฝากออมทรัพย์ก็คือการฝากเงินนะคะที่ไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาการรับฝากนะคะสามารถฝากหรือว่าถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะโดยเงินฝากประเภทนี้ก็อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าฝากเผื่อเรียกนะคะหรือว่าฝากสะสมทรัพย์นั่นเองนะคะต่อไปเงินฝากประจำนะคะเงินฝากประจำก็คือบัญชีเงินฝากที่กำหนดระยะเวลาการฝากนะคะตามที่ธนาคารกำหนดเช่น3เดือน6เดือนนะคะหรือว่า1ปีนะคะโดยธนาคารเขาก็จะกำหนดอัตราขั้นต่ำในการฝากเงินแล้วก็ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคารประเภทแรกนะคะก็คือให้ดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคาร ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีเงินฝากประเภทเงินฝากออมทรัพย์นะคะ โดยเงินฝากออมทรัพย์ ก็โดยให้ขออภัยค่ะก็คือเงินฝากประจำเนี่ยก็คือจะให้ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากประเภทแรกนะคะทีนี้มาดูเงินฝากกระแสรายวันกันบ้างนะคะเงินฝากกระแสรายวันก็คือการฝากเงินที่ผู้ฝากเงินเป็นยังไงลูกสามารถเขียนเช็คนะคะสั่งจ่ายเพื่อที่จะโอนเงินในบัญชีของตัวเองให้กับคนอื่นนะคะโดยสามารถนำเช็คเนี่ยไปขึ้นตามจำนวนเงินที่สั่งจ่ายนะคะตามรายชื่อผู้รับเงินที่มีการระบุเอาไว้นะคะนี่คือประเภทบัญชีเงินฝากนะคะ3ประเภทนะคะนักเรียนลองสำรวจดูว่าหนูมีเงินฝากประเภทไหนนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของการถอนเงินนะคะซึ่งเมื่อกี้เราพูดไปถึงในเรื่องของการฝากเงินนะคะการฝากเงินแน่นอนว่าก่อนที่จะไปฝากนะคะขอย้อนไปพูดในเรื่องของการฝากเงินนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปฝาก ใช่ไหมลูกก่อนที่จะไปฝากเงินเราก็จะต้องไปเปิดบัญชีเงินฝากก่อนใช่ไหมคะเปิดบัญชีเงินฝากโดยการนำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะเป็นหลักฐานในการยืนยันการเปิดบัญชีนะคะผู้เปิดบัญชีก็จะเลือกประเภทนี่แหละเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำหรือว่าเงินฝากกระแสรายวันนะคะเราเลือกได้นะคะเลือกประเภทบัญชีเงินฝากนะคะเขียนข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะส่วนจำนวนเงินที่ฝากนะคะที่ใช้ในการเปิดบัญชีต้องไม่ต่ำกว่าอัตราขั้นต่ำที่ธนาคารแต่ละธนาคารมีการกำหนดไว้นะคะซึ่งอาจจะกำหนดแบบ500 บาทนะคะฝากขั้นต่ำอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ของธนาคารก็จะลงบันทึกข้อมูลนะคะผู้เปิดบัญชีในระบบฐานข้อมูลแล้วก็มีการบันทึกยอดเงินนะคะเลขที่บัญชีเงินฝากชื่อเจ้าของบัญชีเงินฝากนะคะไว้ในสมุดบัญชีเงินฝากด้วยนะคะหลังจากนั้นเรานะคะที่เป็นเจ้าของบัญชีเงินฝากก็จะได้รับอะไรมาคะจะได้รับสมุดบัญชีเงินฝากนะคะซึ่ง เป็นการบันทึกข้อมูลการฝากเงินไว้นะคะแล้วเจ้าของบัญชีของเราเนี่ยก็จะเก็บสมุดฝากบัญชีของเราเอาไว้นะคะเพื่อที่จะใช้ในการฝากหรือว่าถอนเงินในบัญชีครั้งต่อไปนะคะ นี่คือการเปิดบัญชีก่อนนะคะส่วนการฝากเงินก็คือแน่นอนว่าการที่เราจะไปฝากทุกครั้งนะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือสมุดบัญชีเงินฝากของเรานะคะแล้วก็กรอกข้อมูลในใบฝากเงินตามที่ธนาคารกำหนดนะคะแล้วก็นำไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะคะแล้วก็บันทึกจำนวนเงินฝากไว้ในสมุดของเรานะคะหลังจากนั้นเราที่เป็นผู้ฝากก็รับเงินนะคะรับสมุดบัญชีเงินฝากของเรากลับมานะคะแล้วก็เอกสารการฝากเงินนะคะเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ ต่อไปมาดูนะคะการถอนเงินนักเรียนไม่รู้ว่านักเรียนของครูเนี่ยเคยไปฝากเงินหรือว่าไปถอนเงินกันบ้างหรือเปล่านะคะ การถอนเงินก็คือเมื่อเรามีความต้องการใช้เงินนะคะลูกก็คือต้องการที่จะนำเงินไปใช้จ่ายต่างๆนะคะเจ้าของบัญชีเงินฝากก็สามารถที่จะไปถอนเงิน ตามจำนวนที่ต้องการได้นะคะแต่ต้องไม่เกินจำนวนเงิน ในบัญชีเงินฝากที่เรามีนะคะเช่นเรามีอยู่ในบัญชีเงินฝาก 10,000 บาทนะคะเราจะไปถอน 20,000 ได้ไหมลูกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเกินจำนวนเงินในบัญชีเงินฝากที่เรามีนะคะ ทำอย่างไรบ้างนะคะก่อนการไปถอนเงินนะคะเตรียมอะไร เตรียมสมุดคู่ฝากของธนาคารที่เราจะไปถอนเงินนะคะก็คือสมุดบัญชีนั่นเองแล้วก็เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของเราให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเดินทางนะคะเดินทางไปที่ธนาคารที่เราฝากเงินนะคะแล้วก็ไปบางธนาคารเขาก็จะมีการให้รับบัตรคิวนะคะเราก็ไปรอรับบัตรคิวให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นก็ไปกรอกนะคะรายละเอียดต่างๆในใบถอนเงินนะคะนำใบถอนเงินพร้อมกับสมุดบัญชีของเราแล้วก็บัตรประชาชนนะคะไปยื่นที่เจ้าหน้าที่ธนาคารตามคิวนะคะเขาก็จะเรียกว่าขอเชิญหมายเลข2หน้าช่อง2อะไรประมาณนี้นะคะ4ก็คือรอนะคะหลังจากนั้นรออะไรรอเจ้าหน้าที่นะคะตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ทำรายการเสร็จนะคะเราก็รับเงินตามจำนวนที่เราถอนนะคะพร้อมกับสมุดคู่ฝากที่ลงรายการยอดเงินคงเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะพอเราไปถอนเงินมานะคะเรามีเงินเก็บอยู่ในบัญชี 10,000 บาทนะคะเราต้องการที่จะใช้เงิน 8,000 บาทในการไปซื้อแท็บเล็ต นะคะเราก็ไปถอนให้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะพอเราได้เงินมานะคะจากการถอนจากเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วนะคะสมุดบัญชีคู่ฝากของเราก็จะลงรายการยอดเงินคงเหลือไว้นะคะก็คือกี่บาทลูก มี 10,000 ถอนไป 8,000 เหลือเท่าไหร่คะเหลือ 2,000 บาทนะคะทีนี้ก็เก็บต่อไปนะคะฝากไปเรื่อยๆนะคะพอต้องการที่จะใช้อีกก็ค่อยไปถอนออกมา ต่อไปมาดูการกู้ยืมเงินกันบ้างนะคะ นักเรียนยังเด็กอยู่นะคะ อาจจะไม่เคยได้สัมผัส เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะคะ แต่ถ้ายืมเงินเพื่อนไปซื้อลูกชิ้นอะไรแบบนี้ที่โรงเรียนน่าจะเคยนะคะ น่าจะเคยกันบ้าง นะคะ การกู้ยืมนะคะ แม้ว่าธนาคารจะทำหน้าที่รับฝากเงินนะคะ รับฝากเงินนำเงินฝากนั้นไปให้กู้ยืมนะคะ แต่ธนาคารก็เขาไม่ได้ให้ทุกคนนะคะ ไม่ได้ให้ทุกคนในการกู้ยืมง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะ ที่จะไปกู้ยืมได้นะคะ นายธนาคารเขาจะพิจารณาผู้กู้ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการกู้ยืมก่อนเสมอนะคะ พิจารณาว่าคนกู้เนี่ยมีประวัติเป็นอย่างไรนะคะ กู้ไปทำอะไรนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่จะกู้ยืมไปเนี่ยสามารถนำเงินมาชำระหนี้ได้นะคะ ในอนาคตนะคะ ก็คือการที่บุคคลหนึ่งนะคะ ได้ยืมเงินจากอีกบุคคลหนึ่งเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการนั่นเองนะคะ ผู้ให้กู้นะคะ ผู้กู้นะคะ สัญญาว่าจะนำเงินที่ยืมมาคืนภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ตามสัญญากู้ยืมนะพร้อมกับชำระดอกเบี้ยตามเงื่อนไขที่ตกลง แน่นอนว่าการกู้ยืมเงินนะคะ มันจะต้องมีดอกเบี้ยนะคะ ตามที่กฎหมายกำหนดก็คือดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ15 บาทต่อปีนะคะ หรือว่าอัตราร้อยละ 1.25 บาท ต่อเดือนนะคะ 1.25 บาทต่อเดือน ผลดีนะคะ ถ้าเราไปกู้ของธนาคารเด็กๆคะก็คือกู้ ถ้าเราไปกู้ผลดีก็คือจะทำให้เรามีเงินใช้ในยามจำเป็นใช่ไหมลูกทำให้มีการซื้อขายสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าคนไม่ได้ไปกู้คนก็ไม่มีเงินนะคะ พอไม่มีเงินก็ไม่ไปซื้อของนะคะ แต่พอไปได้เงินที่กู้มานะคะ ก็จะทำให้มีการซื้อขายแล้วก็ใช้สินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็การกู้เงินในระบบเนี่ยก็จะยุติธรรมต่อผู้ที่กู้นะคะ ก็คือมีกฎมีเกณฑ์ที่แน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ประเภทผลเสียของมันนะคะ ผลเสีย การไปกู้มานะคะ ผลเสียผู้กู้ สมมุติว่าครูไปกู้นะคะ ครูเป็นผู้กู้เงินนะคะ เกินความจำเป็นนะคะ เราก็จะทำให้เกิดเป็นนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ อยากได้อะไรก็ซื้อ เพราะว่าคิดว่าเงินเนี่ยได้มาง่ายๆ เดี๋ยวฉันก็ไปกู้มาอีก เดี๋ยวฉันก็ไปซื้อนะคะ แบบนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นผลเสียนะคะแล้วการกู้นอกระบบนะคะ ก็จะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่สูงกว่าตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของประเภทของการกู้ยืมเงินนะคะ ก็คือการกู้ในระบบนะคะ อันดับแรก ขออภัยค่ะ เรามาดูการกู้ในระบบนะคะ ก็คือ การกู้ในระบบก็คือกู้จากสถาบันการเงินที่ได้รับอนุญาตนะคะ ให้ประกอบธุรกิจเงินกู้ตามกฎหมายนะคะ เช่นกู้จากธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารกรุงไทยนะคะ ผลดีถ้าเรากู้ในระบบนะคะ เราก็จะมีเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ แต่ถ้าเราใช้เกินความจำเป็นก็อาจจะทำให้เกิดการใช้จ่าย เกิดเป็นนิสัยที่ใช้จ่ายเงินที่ฟุ่มเฟือยนะคะผลดีของการกู้ในระบบอีกก็คือมีเงินทุนหมุนเวียนนะคะสามารถขยายธุรกิจและก็ลงทุนเพิ่มในธุรกิจได้นะคะแต่ว่าผลเสียนะคะถ้าเราไปกู้ในระบบเราก็จะต้องไปหาบุคคลนะคะที่เขามีทรัพย์สินเนี่ยมาค้ำประกันนะคะเวลาที่เราจะกู้นะคะผลดีอีกนะคะที่เราไปกู้ในระบบนะคะก็คือมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายและก็ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายนะคะแต่ก็มีผลเสียอีกเหมือนกันก็คืออาจจะไม่ได้รับเงินตามจำนวนที่กู้นะคะเพราะว่าอาจจะมีการหักเงินทำประกันหนี้ด้วยนะคะนี่คือประเภทแรกนะคะก็คือการกู้ในระบบนะคะประเภทที่2การกู้นอกระบบนะคะกู้นอกระบบก็คือการไปกู้จากแหล่งเงินกู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะก็คือไม่ถูกกฎหมายนั่นเองนะคะลูกนะคะก็คือไปกู้มาจากแหล่งที่แบบ เป็นผู้ให้กู้ส่วนใหญ่ก็เป็นการกู้เงินจากเอกชนนะคะก็คือไม่ถูกกฎหมายนะคะ ผลดีนะคะจากการของการกู้นอกระบบ ผลดีแน่นอนก็เหมือนกันเลยค่ะการไปกู้เงินมาผลดีที่เหมือนกันก็คือการมีเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นแต่ผลเสีย ก็เหมือนกันอีกนะคะก็คือถ้าใช้เกินความจำเป็น อาจจะทำให้เกิดนิสัยการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคะ ผลดีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะแต่ผลเสีย มันไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนคะผลเสียของการกู้นอกระบบนะคะ อาจจะถูกทวงหนี้นะคะที่ส่งผลต่อการถูกทำร้ายนะคะเพราะว่าเวลาเราไปกู้นอกระบบเห็นไหมคะเจ้าหนี้ เป็นยังไงลูกข่าวก็มีเยอะแยะมากมายนะคะในการไปทวงหนี้โดยการทำร้ายร่างกายนะคะทุบตีผู้กู้นะคะหรือว่าไปทำลายข้าวของทำร้ายทรัพย์สินของผู้ที่ไปกู้มานะคะ นี่คือผลเสียอันที่1นะคะ2อาจจะมีการหลอกลวงนะคะคดโกงเกี่ยวกับยอดหนี้นะคะแล้วก็ดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายนะคะไม่คงที่เลยสำหรับการกู้ยืมเงินนอกระบบเนี่ยบางทีกู้มา 10,000 นะคะจะต้องชำระคืนตั้ง 40,000 เห็นไหมคะลูกมันมากกว่าเงินต้นอีกตั้งเท่าไหร่นะคะก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจนะคะแล้วแน่นอนว่าการไปกู้นอกระบบ นะคะเป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมายนะคะเวลาเราเดือดร้อนอะไรมานะคะก็พยายามนะคะในการที่จะไปกู้ในระบบนะคะก็คือกู้ให้มันถูกตามกฎหมายนั่นเองนะคะ โอเคนะคะวันนี้เรื่องของธนาคารและก็การกู้ยืมเงินนะคะก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคะ ไม่มีภาระงานอะไรนะคะแต่ว่าเวลาที่เหลือนะคะให้นักเรียนเข้าไปเคลียร์งานใน Classroom ด้วยนะคะแล้วใครที่ค้างงานตรงไหนหรืออยากรู้ว่าลูกค้าง หน้าไหนบ้างงานชิ้นไหนของคุณครูบ้างนะคะลูกสามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะคะเดี๋ยวครูก็จะเป็นแอดมินคอยตอบให้ โอเคนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะช่วงนี้ก็พยายามดูคลิปให้จบนะคะเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการสอบ ปลายภาคนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย